เป็นคอการเมืองอยู่นะครับคงเห็นนะครับว่าภาพตอนที่สสสวนะฮะออกมาจากที่บริเวณอาคารรัฐสภาเนี่ยก็ไม่ง่าย เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับไปออกันหรือว่าไปรวมตัวกันนะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเยอะมากนะครับ
ค่ะสรุปออกมาทั้งทางรถยนต์แล้วก็ทางเรือนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อทราบว่าเมื่อวานท้ายที่สุดแล้วไม่มีการลงมติรับหลักการ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าเป็นการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาก็ทำให้ต้องทอดเวลาออกไปอีกเนี่ยนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศหลังจากที่เลิกประชุมกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวของเราเก็บภาพมานะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับ
ก็จะได้เห็นภาพกันต้องบอกว่าร้อนแรงกันทั้งในแล้วก็นอกสภาละค่ะคุณธีรเดชเอาในสภาเนี่ยค่ะหลังจากปิดประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณายติ
ฮะ
6 ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวันที่ 2 ปรากฏว่าสสฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะสสพรรคพลังประชารัฐก็ออกจากห้องประชุมนะคะแล้วก็เดินทางขึ้นรถหน้าอาคารด้วยความเร่งรีบละค่ะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่มีใครให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลย
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่สภาก็เปิดทางออกพิเศษเอาไว้ให้ไปออกทางวัดแก้วฟ้า
อืม
และก็ยังเปิดสถานที่ก่อสร้างค่ะเพื่อให้เดินทางออกจากรัฐสภาไปได้
ครับคือต้องผ่านแยกเกียรติกายครับคุณผู้ชม ก็มีมวลชนจำนวนมากยืนตั้งด่านสกัดอยู่ตะโกนโห่ร้อง แสดงความไม่พอใจนะครับแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยืนตั้งแถว เป็นรั้วมวลชนเอาไว้เพื่อให้รถของสสแล้วก็สวเนี่ยผ่านไปได้ สาเหตุนะครับที่ต้องเดินทางออกช่องทางนี้เนี่ย เนื่องจากว่าประตูด้านถนนสามเสนนะครับที่ใช้เป็นประตูหลักเนี่ยได้ปิดนะฮะ เนื่องจากว่าผู้ชุมนุมได้ตั้งเวทีปราศัยในบริเวณดังกล่าวนี้สิครับ
ค่ะนอกจากนี้ยังมีคนไปทางเรือด้วยการชุมนุมเนี่ยนะคะคือตอนแรกเนี่ยมีการปิดประตูทางเข้าออกรัฐสภาแล้วก็ผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะเขาก็
ฮะ อืม
อาจจะเช่าเหมาเรือ
ครับ
เป็นเรือด่วนคล้ายๆแบบนั้นเรือรับจ้าง
เออ
ใช้แทนเวทีปราศัยเลยค่ะอันนี้ตอนแรกยังไม่มืดเลยเอาแบบนั้น
ฮะ ครับ
แล้วตอนปิดประชุมเนี่ยนะคะปรากฏว่าบรรยากาศที่ท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังรัฐสภาก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ใช้เรือหางยาวเป็นพาหนะปราศัยริมน้ำเนี่ยนะคะกดดันให้รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยแต่ว่าเป็นไปอย่างสงบแล้วก็มีรายงานว่าพอปิดประชุมปุ๊บก็มีบางส่วนนะคะที่ไปลงเรือที่ท่าเรือเกียกกายด้านหลังรัฐสภาด้วยค่ะ
อืม อืม คือนอกเหนือจากนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะที่เราพยายามประมวลให้ดูเนี่ยในช่วงหนึ่งนะครับที่มวลชนเขาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้านะครับด้านหน้ารั้วเนี่ยมีหญิงคนหนึ่งฮะ คือว่าเขาก็ไปยืนอยู่ที่ประตูทางเข้านี่แหละอายุประมาณสัก50 ปีเนี่ยนะฮะแล้วก็ปีนขึ้นไปนะ ผลปรากฏว่าพลัดตกลงมาสิครับได้รับบาดเจ็บ ตำรวจแล้วก็พยาบาลก็เข้าไปปฐมพยาบาล แล้วก็เบื้องต้นฮะมีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับ ขณะที่นายทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรีแกนนำคณะประชาชนปลดแอก บอกว่าหลังจากที่ ยุติชุมนุมนะฮะจะมีการประเมินทิศทางอีกครั้งนะครับ พร้อมกับมีการเตรียมนัดชุมนุมเพื่อที่จะยกระดับการชุมนุมใหญ่ในเดือนตุลาคมนี้เมื่อวานนี้ในที่ทำเนียบก็มีการประชุมกันเสร็จราวๆประมาณสัก2 ทุ่มกว่า นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับคือด้านนอกเนี่ย เกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่า ว่าเขาจะมีการคว่ำนะฮะแต่ว่ายังไม่คว่ำนะครับคือว่าต้องนำไปศึกษาก่อนหนึ่งในนั้นมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับคือการรวบรวมรายชื่อของไอรอนะ เป็นแสนรายชื่อเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบไปอีก1 เดือน ทีนี้ในส่วนของสสพรรคหนึ่งล่ะครับ ก็บอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่าพิจารณาไม่ทันนะฮะ 8-9 เดือนเลยนะกว่าจะกลับมาพิจารณาครับในแนวทางเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบนี้อีกนะฮะ
ก็จะไปถึงพฤษภาคมปีหน้าเลยแล้วก็อาจจะทำให้กว่า 100,000 รายชื่อของไอลอเนี่ยค่ะตกไป
ครับ ครับ
คือใช้ไม่ได้เลยนะคะอันนั้นก็เป็นความห่วงใยของทางสสวิโรจน์
ครับ
ของพรรคก้าวไกลนะคะที่ออกมาระบุว่าถ้าทอดเวลาไปแบบนี้ศึกษารายละเอียดกันอีก1เดือนเนี่ยค่ะผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรนะคะบรรยากาศภายนอกหลังจากที่ปิดประชุมแล้วพูดง่ายๆ
อืม ฮะ
รถสส ที่ออกไป
อืม
จากอาคารรัฐสภาถ้าเป็นสสพรรคฝ่ายค้านส่วนใหญ่ออกมาแล้วจะแสดงบัตรกดกระจกเลยแสดงบัตรหรือว่าชูสัญลักษณ์3นิ้ว
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยทางด้านผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่ปรบมือค่ะ
อืม
แล้วก็ ให้กำลังใจให้ผ่านไปแต่สำหรับสสฝั่งรัฐบาลส่วนใหญ่ออกไปโดยไม่กดกระจกลง
ครับ
ทางด้านของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมก็ตะโกนบอกผู้ชุมนุมเลยว่ารถคันนี้ไม่กดกระจกลง ทางด้านรถเนี่ยปิดประตูปิดกระจก
อืม
ฮึบเลยก็คือส่งสัญญาณแล้วล่ะว่าน่าจะเป็นสสฝั่งรัฐบาลหลังจากนั้นเสียงโห่ตามมาเลย
โอ้โหเสียงโห่นี่คือไม่ธรรมดาฮะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับจึงต้องมีการปิดเสียงเอาไว้นี่แหละนะฮะแต่ว่าใครอย่างที่คุณบวิสาบอกไปนะฮะเขาก็จะมีการแสดงสัญลักษณ์ออกมาเนี่ยการชู3นิ้วแบบนี้
ค่ะ
แล้วสังเกตเห็นนะครับว่าคือถ้าเกิดว่าเป็นสส ของฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะโดนโห่แบบนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันฮะ ก้าวไกลออกมานะฮะโอ้โหถูกต้อนรับอย่างดีมากเลยนะครับเมื่อวานนี้เราเห็นความเคลื่อนไหวที่ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
ค่ะ
มีของที่ระลึกด้วยนะ เป็นหมุดนะฮะ หมุดที่เคยเอาไปฝังที่ท้องสนามหลวงจำได้ใช่ไหมที่ว่าหายไปแต่จริงแล้วตำรวจก็เอาไปใช่ไหม แต่นี้เขาทำมาเป็นลักษณะคือเป็นของที่ระลึกอะ
เขาทำเป็นพวงกุญแจ
เล็กๆ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะคือตอนที่ยังไม่ได้เคาะกันว่าจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษารายละเอียดในยติ
ครับ ครับ
6 ยติเนี่ยนะคะปรากฏว่าทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็เอาสี
อืม ครับ
ไปพ่นลงที่พื้น
ครับ
ของหน้าอาคารรัฐสภาเนี่ยนะคะพ่นเป็นรูป ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกว่าหมุดคณะราษฎร
ครับ
เนี่ยแหละค่ะเป็นรูปนั้นที่เขาบอกว่าเขามีไฟล์เอาไว้อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นภาพรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จริงๆกลุ่มผู้ชุมนุมเขานัดหมายกันเอาไว้อยู่แล้วว่าการขับเคลื่อนครั้งใหญ่ที่จะเป็นในลักษณะการชุมนุมของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม
เออ ฮะ อืม ครับ
เมื่อวานนี้หลังจากที่เห็นท่าทีแล้ว
อืม
ว่าภายในสภาเนี่ยค่ะไม่ได้ตอบโจทย์ตามข้อเรียกร้องของทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
ทั้งยังต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษารายละเอียดออกไปอีก1เดือนแล้วค่อยว่ากันใหม่เนี่ยนะคะทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะประกาศชัดเจนนะคะว่าจะมีการชุมนุมกันอย่างแน่นอนในเดือนตุลาคมนี้ทางด้านของทนายอานนท์นำพาใช้คำว่าเดี๋ยวที่จะจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวกันในเดือนตุลาคมจะเป็นในลักษณะบึ้มบึ้ม
อืม อืม อืม
เอาใหญ่ขนาดนั้นคือรอบที่สนามหลวงเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็บอกแล้วนะคะว่าเบิ่มเบิ่ม
ครับ เออ
อันนี้คือจะเอาเบิ่มเบิ่มอีกส่วนไม้ระยองหรือว่าพานุพงษ์จาดนอกนะคะก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะสื่อสารกับกลุ่มผู้สนับสนุนแล้วก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะเป็นการชุมนุมในลักษณะพักค้างปักหลักค้างคืนหรือไม่เพราะว่าเขาบอกว่าตุลาคมนี้ให้เตรียมเต็นท์เตรียมหมอนมาเลยค่ะ
อืม โอ้โห อย่างนั้นเลยฮะแต่นี่ฮะ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยทำไมออกที่ด้านหน้าไม่ได้ครับรถจอดขวางนะฮะ และเมื่อวานนี้คือบรรดาแกนนำต่างๆก็สลับกันขึ้นไปพูดคุยนะครับบนเวทีที่ว่าเป็นรถที่สามารถเคลื่อนที่ได้การรวมตัวกันเมื่อวานนี้ไม่น้อยเลยนะฮะโอ้โหผู้คนเนี่ยมาจำนวนมากมายด้วยเหมือนกันอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาบอกว่าจะไม่ให้กระทบกับปัญหาการจราจรแต่สุดท้ายอย่างที่เห็นนะครับว่ามวลชนเนี่ยเยอะจริงๆดังนั้นถ้าเกิดว่าจะมีการชุมนุมกันต่อไปครับใครถ้าเกิดว่าเขามีการประกาศตรงจุดไหนเนี่ยเลี่ยงเอาไว้ตามที่ตำรวจนครบาลเขาได้แจ้งเอาไว้แต่เมื่อวานนี้รับมือค่อนข้างดีนะฮะวางแผนเอาไว้ เรือของตำรวจน้ำก็ไปรออยู่ที่ท่าน้ำใช่ไหมครับมีเส้นทางมีรถน้ำเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาตกลงไปฝั่งอีกด้านหนึ่งเลยนะฮะ ผมปรากฏว่ากลุ่มของผู้ชุมนุมเองก็เกิดการยื้อกันจะเข้าไปให้ได้เนาะเพราะเขาต้องการที่จะให้ไปส่งที่โรงพยาบาลณตอนนั้นเองเราเห็นนะความเคลื่อนไหวคือว่ารถน้ำนี่มารอละ รถน้ำของตำรวจนะฮะว่าปราบฝูงชนนะแต่ว่าก็ไม่มีการฉีดอะไรยังสามารถที่จะพูดคุยต้านทานกันได้อยู่บ้างนะครับแล้วก็ยังเห็นนะฮะว่าในส่วนของฝั่งผู้ชุมนุมเองนะฮะ
ค่ะ
ยังส่งข้าวส่งน้ำให้กับทางเจ้าหน้าที่เลยเหมือนกันนะ
เมื่อวานนี้ก็ยุติการชุมนุมแล้วก็กลับบ้านกันไปสักเวลาประมาณ
ครับ ครับ
4 ทุ่มนะคะตอน 4 ทุ่มที่ทางเจ้าหน้าที่ที่มารักษาความปลอดภัยเดินออกมาจากอาคารรัฐสภา
เออ ครับ
ผู้ชุมนุมก็ยังอยู่ประปรายก็ยังปรบมือให้กำลังใจ
อืม
แล้วก็ตะโกนส่งทางด้านเจ้าหน้าที่กลับบ้านไปด้วยนะคะแต่ว่าก็สื่อสารข้อความบางอย่างนะคะที่เป็น
ครับ
จุดยืนของเขาอย่างเช่นถ้าการเมืองดี
ฮะ
ลักษณะทำนองนี้ไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเดี๋ยวภาพรวมในสภาเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยว ชวนดูประเด็นนะฮะที่เราได้เตรียมมาวันนี้มีอะไรที่ว่าเป็นหลักๆบ้างนะครับเรื่องของบุตรสาวอดีตเจ้าของที่ดินศรีพันวาครับก็เปิดใจเนี่ยว่าการครอบครองที่ดินถูกต้องตามกฎหมายครับและก็พร้อมนะฮะชี้แจงทุกหน่วยงานให้ตรวจสอบด้วยนะครับ
มีกรณีหนึ่งนะคะที่เขาไปรับจำนำรถลูกค้ามาแล้วก็นำออกไปขับไปทำธุระค่ะกลับมาจอดเพียงแค่3นาทีเท่านั้นปรากฏว่าไฟลุกไหม้ท่วมทั้งคันนะคะงานนี้ก็เลยต้องชดใช้เงินคืนให้กับลูกค้าเป็นเงินเกือบ5ล้านบาทค่ะ
พูดถึงคดีที่มีการต่อสู้มายาวนานอีกคดีนะครับใช้เวลา 14 ปีนะฮะล่าสุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินจำคุกวัฒนาเมืองสุขทุจริตนะครับบ้านเอื้ออาทรจำคุก 50 ปีแต่ว่าได้รับอนุญาตนะครับให้มีการประกันตัวชั่วคราวได้นะครับ
ดูบรรยากาศของผู้คนที่สเปนกันหน่อยรวมตัวกันแล้วก็เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่นะคะผู้คนออกมาแสดงความไม่พอใจกับมาตรการที่เข้มงวดอีกครั้งหนึ่งสำหรับการป้องกันโควิด
ครับ
-19 ของรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลเขายกระดับการคุมเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อรับมือกับยอดผู้ติดเชื้อที่สเปนนะพุ่งทะลุ 700,000 คนนะคะตอนนี้ยุโรปก็หนักแล้วก็เมียนมาใกล้บ้านเราก็หนักเหมือนกันค่ะ
ยุโรปนี่หนักจริงๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะผู้ชมครับก็อยากจะชุมชนเนี่ยติดตามตั้งแต่ต้นจนจบรายการเลยแต่ว่าก่อนอื่นนะดูความเข้มข้นของการเมืองกันสักหน่อยละกันนะครับ
ค่ะเอาในสภากันหน่อยว่ายังไงกันบ้างเมื่อสักครู่นี้เล่านอกสภาไป
คือรัฐสภาเนี่ยเขามีการลงมตินะครับ432 ต่อ 255 เสียงฮะแล้วก็งดออกเสียงนะครับ28 เสียงนะคือไม่ออกเสียง1เสียงเห็นชอบญัตตินะด่วนเลยนะครับเรื่องการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับทั้ง6ญัตตินะก่อนที่จะมีการลงมติรับหลักการครับหรือว่าวาระแรกเมื่อมีการเปิดสมัยประชุมสามัญนะครับทั่วไปประจำปี 2563 ครั้งที่2เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ารัฐสภาวานี้เนี่ยก็มีการปิดประชุมการอภิปรายแสดงความเห็น ต่อญัตติแก้รัฐธรรมนูญนะครับปี 2560 รวม 6 ฉบับนะครับคุณผู้ชมช่วง 18 นาฬิกาเศษนะฮะ โดยระหว่างการอภิปรายปิดนะครับนายวิรัต รัตนเศรษฐ์นะครับในฐานะเจ้าของญัตติแก้รัฐธรรมนูญฉบับของพรรคร่วมรัฐบาลก็อภิปรายขอโอกาสสมาชิกรัฐสภาตั้งกรรมาธิการร่วม3ฝ่าย เพื่อศึกษาญัตติแก้รัฐธรรมนูญนะครับให้รอบด้าน 30 วันนะครับ โดยอ้างอิงนะครับถึงข้อกังวลหากว่าสมาชิกลงมติคว่ำหรือว่าตีตกไปเนี่ย จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นศรัทธาโดยเฉพาะต่อสสพรรคร่วมรัฐบาล 206 คน ในขณะเดียวกันนะครับนายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐก็ลุกขึ้นเสนอเป็นญัตติด่วนเลยนะครับ เสนอตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาญัตติแก้รัฐธรรมนูญ โดยเป็นไปตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่121ที่มีการเปิดทางเอาไว้นะฮะ
พอฟังทางด้านของคุณไพบูลย์เสนอแบบนั้นนะคะทางสสพรรคการเมืองฝ่ายค้านเองก็ลุกขึ้นประท้วงทันทีนะคะเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยค่ะในที่สุดนายวิรัตจึงขอให้ประธานในที่ประชุมพักการประชุม15นาทีแต่ตามรายงานบอกว่าพักเกินกว่านั้นนะคะ
ครับ
30นาทีแล้วนะคะยังเงียบอยู่เลยค่ะก็ต้องพักการประชุมกันให้ไปตกลงร่วมกันกับวิป3ฝ่ายทีนี้พอเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะนายชัยวุฒนาคมนุสรณ์สสพรรคพลังประชารัฐก็แจ้งว่าไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้จึงเดินหน้าพิจารณายติตามวาระที่ค้างอยู่ต่อเป็นเหตุให้ประธานในที่ประชุมเปิดลงคะแนนในยติด่วนที่ถูกเสนอซ้อนขึ้นมาจากยติแก้รัฐธรรมนูญก่อนนะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปตามที่ประธานวิปรัฐบาลร้องขอค่ะสืบเนื่องให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษารายละเอียดก่อนรวม 45 คน โดยยึดสัดส่วนสส 30 คน สว 15 คน แต่เมื่อสสพรรคการเมืองฝ่ายค้านทุกพรรคขอถอนตัวทำให้กรรมาธิการชุดนี้คงเหลือเพียง 31 คนนะคะ ก็จะมีเฉพาะสสพรรคร่วมรัฐบาลและสวเท่านั้นกำหนดกรอบเวลาทำงานกัน 30 วันค่ะ
ครับและเมื่อเวลา 20:30 น.นะครับ ประธานในที่ประชุมแจ้งพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุม 25 กันยายน 2563 แล้วก็ปิดประชุมรัฐสภาลง ทางนี้คือว่าการเปิดสมัยประชุม นะครับประจำปี 2563 ครั้งที่ 2 ก็ จะมีขึ้นนะครับประมาณวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ครับ ด้านในก็มีเหตุความวุ่นวายนิดหน่อยนะฮะมี walk out ให้เห็นบ้างนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วนะฮะในสภาเขาก็ ย้ำว่าไม่ได้มีการคว่ำนะแต่ว่าต้องการที่จะมีการศึกษา นะครับแต่อย่าลืมนะครับรายชื่อของไอรอเนี่ยแสนกว่ารายชื่อนะ ต้องการให้แก้ไข และก็ยังมีรายชื่อในส่วนของ หมอวรงค์อีกนะ แสนกว่ารายชื่อเหมือนกัน130,000 กว่ารายชื่ออันนั้นคือว่าไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ ค่ะข้อมูลที่คุณธีรเดชเกริ่นไปเมื่อช่วงต้นรายการนะคะที่บอกว่ามีข้อกังวลของทางสสวิโรจน์นะคะก็คือคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าถ้าหากมีการเลื่อนออกไป
ครับ ครับ
ลงมติกันในสมัยประชุมหน้าแล้วญัตติตกไปแบบนี้จะส่งผลกระทบกับร่างรัฐธรรมนูญของภาคประชาชนก็คือชุดของไอลอโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนที่รวบรวมรายชื่อมาได้มากกว่า 100,000 รายชื่อเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามีเนื้อหาคล้ายกันแล้วถ้าต้องเสนอญัตติใหม่แบบนี้ต้องรอไปอีก1สมัยประชุม
ฮะ
ก็คือต้องรอหลังวันที่ 22 พฤษภาคมเลยนะคะอันนี้เป็นเหตุผล
อืม
ทางฝากฝั่งของพรรคก้าวไกลที่บอกว่า ร่วมทำสังฆกรรมกับการประวิงเวลาออกไปอีก 8-9 เดือนแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ครับคือทางด้านก้าวไกลเขาก็เป็นห่วง นะว่าโอ้โหมันจะทอดยาวไปขนาดนั้น มองว่าเอ๊ะเป็นการประวิงเวลาไว้หรือเปล่าเนี่ยผมก็แอบเข้าไปเห็นความเห็นของคุณผู้ชมนะบางท่านก็ไม่สบายใจแล้วก็มองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยคือบอกว่าเขาต้องการที่จะไปศึกษานะครับเรื่องของรายชื่ออะไรต่างๆด้วยของการแก้ไขอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะแล้วก็เนื้อหารายละเอียดเรื่องของเรื่องก็คือยังไม่สามารถตกลงกันได้นะคะยังไม่สามารถที่จะลงมติ
ครับ อืม ฮะ อืม
รับหลักการกันได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมี หลายส่วนที่ยังเห็นไม่ตรงกันอยู่นะคะบางส่วนเนี่ยก็อยากจะให้แก้ทั้งฉบับบางส่วนต้องการแก้รายมาตรา
ครับ ครับ อืม
บางส่วนอยากจะให้ตั้งสสรขึ้นมาใหม่เพื่อศึกษากันใหม่เลยร่างขึ้นใหม่เลยนะคะบางส่วนก็ยังไม่ได้เห็นด้วยแบบนั้นเนี่ยค่ะคือเนื้อหารายละเอียดนะคะเจาะลึกลงไปก็ยังเห็นต่างกันอยู่
ฮะ อืม เดี๋ยวคงได้ขยี้กันเยอะๆเลยนะฮะในช่วงของมุมการเมือง